สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยทรงหรู VIP Mercedes-Benz มาแล้วครับ คันนี้ E 200 W211 ปี 2003 มือเดียวป้ายแดงเครื่อง 2.0 ออโต้ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย 189,000 บาทครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 116,000 กิโลเมตร สภาพพร้อมใช้สภาพงามๆแบบนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกสายยุโรปสายเบนซ์เลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ใครชอบเบนซ์มาแล้วครับ คันนี้กว้างแน่นอน หรูหราดูดีมีระดับจัดไปกับ Mercedes-Benz E 200 W211 นะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามมากๆ สีสันสวยงาม คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคัน มี Cruise Control เบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ แล้วก็เป็น Memory Set แล้วมีแอร์หลังเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบาย ใครชอบเบนซ์จัดไป รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อค แอร์แบ็ก ABS Disc Brake Cruise Control รถสภาพงามๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ โทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ขอรูปได้ขอคลิปได้เลยครับ รถสวยๆแบบนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเบนซ์นะครับ สายยุโรปจัดไป รถโดยรวมถือว่าสวยสภาพงามมากๆ ดูแลมาดีตั้งแต่ปี 2003 ไมล์แท้เลยนะครับ 116,000 กิโลเมตร นี่แหละครับ ไมล์แท้ๆแบบนี้จะถูกใจสมาชิกสายเบนซ์หรือเปล่านะครับ จัดไป อะไหล่เบนซ์บ้านเรามีเยอะครับ หากันง่ายทั่วไปครับ ใครที่ชอบสนใจอยู่สายเบนซ์แล้วรับรองว่าสบายใจแน่นอนนะครับ สภาพได้มาแบบนี้ รถโดยรวมคือสวยเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ กว้างนั่งสบาย หรูหราดูดี มีระดับจัดไปกับ Mercedes-Benz E 200 W211 2.0 Auto ปี 2003 น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้เครื่องเบนซิน รถสภาพดีๆนำมาฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครกำลังหาเบนซ์ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาให้เรียบร้อยสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังมาลองขับรับรองได้เสียตังค์ขับกลับบ้านแน่นอน มาได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครชอบเบนซ์นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว รถสวยดูดีสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว สภาพนี้แถมทะเบียนงามๆไปให้เลยนะครับ แถมทะเบียนงามๆไปให้เลย 6534 ครับ 6534 แถมทะเบียนสวยๆแบบนี้ รถสภาพแบบนี้ถ้าท่านชอบนะครับ ไม่ผิดหวังทะเบียนก็งาม รถก็งาม สภาพก็ดี ราคาก็แจ่ม 189,000 บาท รถมือเดียวป้ายแดงปี 2003 แถมทะเบียนไปเลยนะครับ แถมทะเบียนไปเลย สภาพสวยเลขเรียงๆแบบนี้แหละครับ งามๆนะครับ ทะเบียนนี้เอาไปออกต่อยังมีราคาเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสำหรับคนที่เข้าใจและกำลังหาเบนซ์นะครับ แบบนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เลยครับ เน้นนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ โทรได้เลยขอบคุณครับ